อย่าหลอนขอร้อง เอาแล้ว เฮ้ย ยูมิ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผม MR.CHAT.TV นะครับท่านผู้ชมครับ เกมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ มันมีชื่อเกมว่าเออ เกมเฮียช่างช่างแม่งเถอะเกมนี้นะครับเป็นเกมผีญี่ปุ่นนะครับผมท่านผู้ชมครับเออเพราะว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ กดเล่นแม่งเลยนะฮะโอเค คือเนื้อหาเกมนี้นะครับ ผมรู้คร่าวๆนะครับ ตัวเอกนะครับนางเอกอ่ะชื่อว่ายูมิ ซึ่งยูมิอ่ะมันต้องหาทางออกจากโรงเรียนครับ เออ ใครวะ อ๋อนักเรียน แต่ว่าตะกี้เหมือนจะเป็นผู้ชาย เป็นครูปะเออ น่าจะใช่นะฮะ โอ้โห นักเรียน หืมคราวอี คาวอี คุยอะไรนะ วะไอ้นี่กูอ่ะโอ้โห ตัวเรานี่คาวาอิเน่มาก โคตรเหี้ย กูเกลียดเสียงตัวเองไอ้สัส มาโอเคครับผมท่านผู้ชมครับ เราก็ได้เข้าสู่เกมแล้วนะครับ ซึ่งเรานะครับต้องหาทางออกจากโรงเรียนแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมเออแล้วระหว่างทางนะครับ เราก็ได้แบบว่ารู้ความลับของโรงเรียนนี้นะฮะซึ่งจริงๆกูก็ไม่อยากรู้นะครับว่าความลับของโรงเรียนนี้คืออะไรเลยครับ คือไม่ได้อยากรู้เลยเหี้ยเป็นหนึ่งอ๋อกดหมอบตัวนี้โอเคกระโดดอ่ะเฮ้ย ฮู้ หูกระโดดสูงไหมเหี้ย เล่นบาสได้เลยเนี่ยโดดสูงมาก โอ้โห โอเคนะฮะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะหนูชื่อยูมิ ยูมิจัง ยูฮูมันเป็นเหี้ยวะมันไม่มีตาวะ แล้วมันเดินได้ไงวะเนี่ย เออเฮ้ยเดี๋ยวนะ มีทาง มันมีทางไอ้นี่วะ มันต้องกระโดดอะโอเค วู้ฮู้ ฮู้ฮู้เธอทำดีมากยูมิโอเค ในห้องเรียนมีอะไรเปล่าวะเปิดตูดิเปิดได้ป่ะฮัลโหล ว้ายทำไมมันเปิดประตูไม่ได้ โอเคกูต้องหมอบใช่ไหม ไอสัตว์นี่มันโรงเรียนหรือเฮียเนี่ย ทำไมโรงเรียนมันพังขนาดเนี้ย ไอเฮียกูอยากเห็นผอเลยสัตว์มึงเอางบไปทำเฮียอะไรฮะ มึงโกงเหรอมึงโกงกินเลย น่ะน่ะนี่ นั่นมันเฮียวะเนี่ยโอ้โหประตูมันเปิดรอกูเลย โอ้โห โอ้โหคราบเลือด เลือดใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเธอเนี่ย เฮ้ยมันคนจริงหรือว่าหุ่นวะ ให้กูดูเฮียเนี่ย คนจริงๆเหรอ เฮ้ย อีหยังวะ เอ้าแล้วเก้าอี้พวกนี้มาได้ไงเนี่ย ตอนแรกไม่มีเก้าอี้ ต้องกดดูใหม่ปะอย่าจำนะจำกูกูกูเอ๋ยเฮียกูบอกเลย สัตว์ กูไม่ชอบเล่นเกมอะไรอย่างงี้มากอะมันมันหลอนมากเลยโอเคเราลองสำรวจดูนะครับว่า แถวนี้มีเบาะแสอะไรหรือเปล่านะครับมีเปล่าวะ ไม่มีว่ะ ทำไมมันไม่มีเบาะแสอะไรเลยครับท่านผู้ชมครับงงมากนะฮะ โอเคออกเลยอ้าวทำไมกูกดออกไม่ได้วะ มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆทำไมผมถึงออกจากโรงเรียนนี้ไม่ได้ออกออกได้แล้วโอเค เดินต่อไปเรื่อยๆครับ แล้วกูจะออกจากที่นี่ยังไงวะเนี่ย โอ้โหโรงเรียนคือแบบ แล้วทำไมยูมิมันกลับบ้านดึกวะกูไม่เข้าใจเลย ฮะยูยูมิยูมิคึกเหรอฮะคึกไงคึก เออยูมิอาจจะแบบว่ารอรุ่นพี่นะครับเออเซนไป รอเซนไปนะฮะเฮ้ยมันเรียกว่าอะไรวะเซนไปเออเซนทุยหรือช่างแม่งเลยนะฮะกูไม่เก่งภาษาญี่ปุ่นหรอกนะฮะ แต่ว่ายูมิอาจจะรอรุ่นพี่นะครับ รอแบบว่ากลับบ้านพร้อมรุ่นพี่นะฮะแต่ว่ารุ่นพี่ชิงกลับก่อนนะครับยูมิเลยแบบว่าต้องกลับบ้านคนเดียวนะฮะ โอเคกูต้องไปทางไหนกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไปด้านขวาดีกว่าเพราะว่า คนเราอ่านหนังสือจากซ้ายไปขวานะครับเราก็ต้องไปขวานะฮะ เออเปลี่ยนจากขวาไปซ้ายแล้วกันนะครับ โอเค เฮียอะไรวะ ทฤษฎีอ่านหนังสือแม่งไม่ได้ช่วยเฮียเลย เข้าเข้าได้ไหมเนี่ยเข้าไม่ได้เหรอเว้ยโอ้โหยูมิคือแบบคาวาอิมากครับผมท่านผู้ชมครับ มีความน่ารักมากนะฮะเออยูมิ โอเคเฮ้ย มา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 สกะมันเฮียอะไรกัน คุณต้องเข้าไปใช่ไหม นี่มันห้องเรียนของยูมินี่ ไม่รู้นะฮะกูมั่วกูไม่รู้เหมือนกันพูดเป็นงั้นแหละ แต่ว่าตะกี้เหมือนเราเห็นตัวอะไร สักอย่างนี่แหละครับผมท่านผู้ชมครับ มันเดินมาตะเกีย ท่านผู้ชมเห็นใช่ปะ เฮ้ยแต่เสียงเสียงเพลงมันหลอน หลอนหาพ่อ อย่าหลอนขอร้องเอาแล้วเฮ้ย ยูมิ นั่นมันยูมิ โอ้ กูนี่หนานี้เลยอย่าหันมาเลยเหี้ยกูหลอนสัตว์ อ้าวประตูปิดอีก โอ้เหี้ย แล้วกูจะออกยังไงเนี่ยโอ้ยเหี้ยโพ่งสัตว์ โอ้ยอะไรอ่ะ ต้นอะไรอ่ะ ทำไมมันแดงเผือกอย่างเงี้ย โอ้โหมันแดงมากท่านผู้ชมครับ เฮ้ยเหี้ยโพ่งอย่าเยอะอย่าเยอะ ข่าวร้าวบางทีเธอก็อย่าเยอะได้ไหมโอเคยูมิ ฉันว่าเธอต้องตั้งสตินะ ฉันว่าเธอโดบยาเกินขนาดเนี่ยเธอเลยมึงอย่างนี้ไงเลย ฉันว่าเธอหลอนแล้วตอนเนี้ยเธอโคตรหลอนเลยยูมิเฮ้ยมันตัวเหี้ยไปแล้ว เฮ้ยกูอยู่นี่ เอาคือห้ามให้มันเห็นเหรอวะ อ๋อกูเก็ตแล้วโอ้โหง่ายๆ easy easy มันตัวเหี้ยวะเนี่ย มันใส่หน้ากากขาวอะท่านผู้ชมครับ ใจเย็นนะยูมิฉันจะพาเธอรอดเองยูมิ เธอไม่ต้องห่วงนะ คนเล่น คนเล่นหล่อเท่ทุกอย่างนะ เฮ้ยต้องเข้าห้องนี้ว่ะ ใช่ป่ะยูมิ อุ้ย เหี้ยคือโรงเรียนของยูมินี่หลอนมากไอ้เหี้ยกูเริ่มไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย กูกูเริ่มไม่อยากเล่นเลยนะเอาจริงไง กูเริ่มกลัวเนี่ย นะฮะเฮ้ย ใครอะ กด E อะ กด กด E แล้ววะเอ้า กด E แล้ววะดอกไม้เหรอ ข้างบนมันมันขึ้นว่าดอกไม้อะท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ไปไม่ได้แล้วใช่ปะ โอเคตรงนี้ไปไม่ได้นะฮะ ตรงนี้ไปไม่ได้แล้วกูต้องทำยังไงอะ เออ กูต้องหาอะไรวะ ดอกไม้เหรอคือผมเห็นบนหัวมันอะขึ้นว่าดอกไม้อะ อ๋อนี่ไง โอเคกูได้ดอกไม้แล้ว โอ้โหเธอ ที่เธอแบบว่ามันหลอกหลอนแล้วนี่เพราะเธอต้องการดอกไม้ใช่ไหม ทำไมเธอแบบ เอาแต่ใจอย่างเงี้ยฮะเธอไม่งี่เง่าอ่ะ เราเลิกกันเถอะ ยูมิขอเลิกกับเธอ โอเค ต้องขอบคุณกูหรอปะ หายไปโอเค เฮีย กูเป็นยูมิกูเฮ้ย วิ่ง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  วิ่ง มันยังไงนะกูต้องยังไงเออกูต้องยังไงวะแป๊บนึง กูชักงงกับมึงแล้วนะไอ้เหี้ยกูโดดกระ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 โดด เฮ้ย อ้าวคือความฝันเหรอ เออเซนไป เซนไป อ้าวเซนไปถืออะไรวะ แล้วคอยูมิกูโดนอะไร รุ่นพี่รุ่นพี่จะไปไหนครับรุ่นพี่ โอเค เดี๋ยวนะ เออ โอ้โห กูนี่หนานี้เลย เออเหี้ยอยู่มีกูตายเลยเนี่ย ไม่ โอเคท่านผู้ชมครับ ผมก็เออของการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เกมนี้ถือว่าผมชอบมาก มันถือว่าเออมีความแบบอินดี้ดีนะฮะ โอเคท่านผู้ชมครับก็ บ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ